แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หน้า หนึ่งร้อยสิบห้า อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ จากโจทย์ข้อสองนะคะ ในหน้า หนึ่งร้อยสิบสี่ เราจะนำมาบันทึกข้อมูลลงในตารางในหน้า หนึ่งร้อยสิบห้า นะคะ ตารางในหน้า หนึ่งร้อยสิบห้า จำนวนรถประเภทต่างๆในโรงเรียนนะคะ รถที่เราพบก็คือจักรยานนะคะ นับในหน้า หนึ่งร้อยสิบสี่ อ่ะนะคะ เวลาขีดเราก็จะ หนึ่ง สอง สาม สี่ พอขีดที่ห้าก็จะขีดขวางนะคะ หก เจ็ด แปด เก้า สิบ นะคะ พอห้าทีหนึ่งเราก็จะขีดขวางนะคะ ให้นับเป็นเซต พอเวลาเราเห็นชุดแบบนี้เราก็จะนับ ห้า สิบ สิบเอ็ด เพราะฉะนั้นจักรยานจำนวน สิบเอ็ด คันนะคะ ต่อไปจักรยานแล้วต่อไปเป็นจักรยานยนต์นะคะ จักรยานยนต์จากที่เรานับได้ทั้งหมดนะคะ ก็คือ ห้า สิบ นะคะ เพราะฉะนั้นจักรยานยนต์จำนวน สิบ คัน ต่อไปก็จะเป็นเก๋งนะคะ ก็คือรถเก๋งก็จะมี ห้า หก เจ็ด แปด เก้า นะคะ เพราะฉะนั้นรถเก๋งจำนวน เก้า คัน ต่อไปเป็นรถกระบะนะคะ รถกระบะ ห้า หก เจ็ด จำนวน เจ็ด คัน ต่อไปเป็นรถตู้นะคะ รถตู้ทั้งหมด ห้า จำนวน ห้า คัน ให้เติมคำตอบนะคะ เขาถามว่า ข้อหนึ่ง รถที่สำรวจมีทั้งหมดกี่คันนะคะ นำมาบวกกัน สิบเอ็ด บวก สิบ บวก เก้า บวก เจ็ด บวก ห้า ได้ทั้งหมด สี่สิบสอง คัน ข้อสอง รถจักรยานยนต์มี มีกี่คันคะ มี สิบ คัน ต่อไป ข้อสาม รถเก๋งนะคะ รถเก๋งมี เก้าคัน รถกระบะมีเจ็ดคัน เพราะฉะนั้นรถเก๋ง มากกว่ารถกระบะอยู่ เก้าลบเจ็ดก็เหลือ สอง ข้อสามตอบ รถเก๋งมากกว่ารถกระบะอยู่ สองคัน ข้อสี่ถามว่ารถใดที่มีจำนวนมากที่สุด นะคะ จักรยาน สิบเอ็ด จักรยานยนต์ สิบ เก๋ง เก้า กระบะ เจ็ด รถตู้ ห้า เพราะฉะนั้นข้อสี่ รถจักรยานมีจำนวนมากที่สุด อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง แบบฝึกหัดรายวิชาพื้นฐานคณิตศาสตร์เล่มหนึ่ง ชั้นประถมศึกษาปีที่สาม หน้า หนึ่งร้อยสิบห้า